กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้ว ที่โชว์รูม อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธี การตั้งค่าการดู ระยะทางที่สามารถขับได้ ของเจ้าเกรดตัว Z กันครับคุณผู้ชมต้องบอกว่า เกรดตัว Z เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ต้องบอกว่าออปชันเนี่ยล้นมากๆแต่ไอตัวแสดงระยะทาง กับน้ำมันที่เหลืออยู่อ่ะมันไม่ได้ขึ้นโชว์ ที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับฉะนั้นถ้าใครมาใช้รถครั้งแรกท่านจะไม่เห็นโหมดนี้ แต่มันต้องตั้งค่า มันจะสามารถดูได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันต้องตั้งค่ายังไงแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนของหน้าปัดเรือนไมล์เพื่อให้ดูการใช้งานของเราได้ครบถ้วนตามที่ระบบเขาให้มาไปครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าตาของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับของเกรดตัว Z แล้วนะครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยอันดับแรก ปุ่มควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์นะครับจะเป็น3ปุ่มนี้ 1 2 3 เลื่อนขวาเลื่อนซ้ายหรือกดค้างตรงนี้เพื่อลบข้อมูลนะครับกดค้างให้ดู เห็นไหมลบเป็น0เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชม เรามาดูที่โหมดแรกกันเลยนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์อันดับแรกที่เราจะเห็นนะอันนี้บอกอุณหภูมิ นะครับอุณหภูมิ เลขกิโลเลขไมล์นะครับเลขไมล์เนี่ยจะโชว์อยู่2แบบ1เป็นเข็มวัดกับ2เป็นตัวเลขนะครับ ฝั่งบนขวานะครับเป็นวันที่นะครับและอันนี้ก็จะเป็นโหมดทริปต่างๆทีนี้ถ้าเรามาใช้รถครั้งแรกนะครับเราเลื่อนเมนูไปอย่างหน้าแรกตัวนี้เป็นทริป A เลื่อนอีก1ทีเป็นทริป B เลื่อนอีก1ทีเป็นการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ขณะขับขี่ณตอนนั้นที่เราเหยียบคันเร่งว่าเราเหยียบประมาณนี้เปลืองเท่าไหร่นะครับอีกโหมดหนึ่งนะครับก็อันนี้จะมีเฉพาะขับเคลื่อน4ล้อนะฮะก็คือเป็นโหมดระบบขับเคลื่อนแต่ถ้าเป็นขับเคลื่อน2ล้อจะไม่มีโหมดนี้ให้ดู นะครับผมขอซูมเข้าไปนิดนึง แล้วก็มาเมนูตั้งค่าเห็นไหมท่านจะเห็นว่ามันไม่มีโหมดที่บอกว่าการสิ้นเปลืองเนี่ยโทษทีไม่มีโหมดที่บอกว่าตอนนี้น้ำมันที่เหลืออยู่เราจะขับได้อีกไกลแค่ไหน นะฮะมันไม่มีบอกฉะนั้นนะครับถ้าท่านอยากให้มันโชว์เนี่ย ผมบอกเลยว่าต้องยอมเอาอันไหนอันหนึ่งเนี่ยที่โชว์อยู่ข้างบนเนี่ยออกซะ นะครับแล้วเอาอันนั้นมาใส่แทนท่านถึงจะดูได้ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับถ้าคนชอบดูเลขไมล์ เลขกิโลเลขไมล์เนาะเลขไมล์นะครับเป็นตัวเลขก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้ 2 อุณหภูมิจำเป็นไหมที่เราจะต้องใช้นะครับเพราะมันจะบอกอุณหภูมิว่าตอนนี้อุณหภูมิกี่องศาแต่ไม่ใช่ความร้อนของเครื่องยนต์นะครับนะเป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับจำเป็นไหมถ้าไม่จำเป็นเราจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือ ตัวนี้เป็นวันที่เวลานะครับถามว่าจำเป็นไหม จริงๆเวลาเนี่ยถ้าทุกท่านมองว่ามันไม่จำเป็นเพราะเรามีที่ตัวเครื่องเล่นอยู่แล้วนะครับเราจะให้มาทดแทนที่ตรงนี้ก็ได้นะครับฉะนั้นวิธีการทำวิธีการตั้งค่านะครับอันดับแรกเลย เรากดปุ่มตัวนี้ครับมาทางขวาหรือมาทางซ้ายก็ได้แล้วแต่กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคำว่าตั้งค่าแบบนี้นะครับพอเจอคำว่าตั้งค่าแบบนี้แล้วจากนั้นนะครับคุณผู้ชม ให้กดปุ่มตกลงตัวนี้จะเป็นถ้าปุ่มตัวนี้ถ้ากด1ทีจะกดตกลงเข้าเมนูถ้ากดค้างจะลบข้อมูลนะครับ กดเข้าไปครับ1ทีปุ๊บ เรามาเจอคำแรกคำว่าภาษา2การบำรุงรักษา3ตั้งค่ามาตรวัดนะครับ เลื่อนลงมาฮะ ตั้งค่ามาตรวัดครับกดเข้าไปครับ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมีในเรื่องของหน่วยการปรับแต่งนาฬิกาปฏิทิน นะครับโหมดความสว่างของหน้าจอ นะครับแบบนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะ ปรับแต่งก็คือเป็นการปรับแต่งข้อมูลที่โชว์บนหน้าปัดเลื่อนไมล์ที่เราต้องการเอาเจ้าตัว ระยะทางที่สามารถขับได้เนี่ยมาโชว์ใช่ไหมเราเข้าไปที่ปรับแต่งครับ เขาก็จะขึ้นว่า ภาพเคลื่อนไหวหน้าจอรายการส่วนบนหน้าจอการตั้งค่าการแสดงผลเพิ่มเติม นะครับให้เรามาเลือกตรงคำว่ารายการส่วนบนของหน้าจอครับกดเข้าไปปุ๊บ นะฮะหลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาโชว์เลยว่าเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหมที่เราดูกันน่ะซ้ายโชว์อุณหภูมิขวาโชว์มาตรวัดความเร็ว ขวานะครับโชว์นาฬิกาตรงกลางมาตรวัดความเร็วนะฮะให้เราเลือกนะครับให้เราเลือก คลิกไปเข้าไป1ทีครับปุ๊บ จากนั้นให้ดูหัวข้อตรงนี้ก่อนหัวข้อข้างบนจะเขียนว่าแสดงผลด้านซ้ายเมื่อกี้เราเอาเป็นคำว่าอุณหภูมิใช่ไหม ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนโหมดนี้เราก็กดปุ่มตกลง ปุ๊บเพื่อไปหน้าตาถัดไป จอแสดงด้านบนตรงกลางเราเลือกมาตรวัดความเร็วถ้าเราไม่เปลี่ยนเราไม่ต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลยนะให้เรากดตกลงผ่านไปเลย แบบนี้ แล้วก็มาที่การแสดงผลด้านขวาเมื่อกี้ขึ้นเวลา ผมจะเปลี่ยนโหมดเวลาให้เป็นระยะทางที่สามารถขับได้ ให้เราเลื่อนปุ่มตรงนี้ฮะลงมาเลย ระยะทางที่สามารถขับได้จากนั้นให้กดปุ่มตกลงครับ สิ้นสุดครับ สิ้นสุดครับสิ้นสุด สิ้นสุด นี่ฮะคุณผู้ชม เห็นไหมครับ โหมดระยะทางที่สามารถขับได้นะครับขึ้นมาอยู่บนหน้าจอด้านขวามือเรียบร้อยแล้ว นะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะ แสดงว่าตอนนี้นะครับโหมดเวลาหายไปอันนี้เข้ามาทดแทนเราก็จะรู้แล้วว่า น้ำมันเนี่ยที่เหลืออยู่ในถังของรถเราเนี่ยนะฮะมันสามารถวิ่งอีก ประมาณกี่กิโล นะครับ ประมาณนี้ต้องบอกว่าเป็นค่าประมาณนะฮะ จากตอนนี้ที่โชว์อยู่ 115 อาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับค่าเฉลี่ยพฤติกรรมการขับขี่ของเราอีกทีนึงนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็วิธีการตั้งค่าอีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถนะฮะนำขึ้นมาบนหน้าจอได้นี่ฮะ เข้ามาที่โหมดตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ตั้งค่ามาตรวัดครับ การปรับแต่งครับ อ่ะโทษทีผมเข้าผิดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวออกก่อน ตั้งค่าครับ ตั้งค่ามาตรวัดแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ มาที่โหมดความสว่างของหน้าจอนะครับ อันเนี้ยมันจะขึ้นคำว่าอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดไฟหน้าเขาจะเบาลงให้เองอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่เราสามารถเลือกโหมดกำหนดเองได้นะครับ ดูนะ สิ้นสุดปุ๊บ สิ้นสุดปุ๊บ เมื่อกี้ผมเลือกกำหนดเองแล้วนะ เมื่อสักครู่นี้ทุกคนเห็นไหมว่าโหมดหน้าจอของเราอ่ะจะมีแค่โหมด trip A โหมด trip B แล้วก็โหมดการสิ้นเปลืองในขณะที่ขับขี่อยู่ แต่ถ้ารถที่เป็นตัว 4 wheel จะมีโหมดตัวนี้เพิ่มขึ้นมาใช่ไหม ถ้าไม่ใช่มี 4 wheel จะไม่ใช่โหมดตัวนี้ แต่ทีนี้มันจะมีโหมดตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ปรับความสว่างของหน้าจอถ้าเราเลือกแบบกำหนดเองนะฮะ ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปครับ ตรงกลางปุ๊บ เพื่อเลือกความสว่างเองได้นะสำหรับท่านใดนะฮะที่ต้องการให้หน้าจอของท่านนะครับผมมีเมนูที่เล่นเยอะก็สามารถดึงเมนูตรงนี้เข้ามาอีกได้ เพื่อปรับให้มันได้ตรงตามความต้องการการใช้งานของเรานะฮะจะได้ไม่แยงตาหรือว่าแต่บางท่านมองว่าเอ้ยโหมดออโต้มันดีแล้วเราก็ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนมันเลยนะฮะโอเคครับผมคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ยังไงก็อยากให้เซลต้นรีวิวการใช้งานแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มันละกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ